ทีไรละคนลุกทุกที
ไป3ดวงก็4แผ่นร้อย
เอาอะไรจะยกให้ฟันฟรีจะกินจะฉีดละขอให้กินยาดี จะลองให้ฉีดยามัน 4,000 เขาที ไม่เอา หนี ไม่เอา หลายพัน ไอ้นั่นที่ไหนโอ้โห เซ็นเซอร์อีแต๊
น่าจะมีคนพันมั้ง
มีเนื้อคู่ไหมนะ มีเนื้อคู่ไหมอยากมีคู่จังเลย เอาอยู่อย่างว่า เด็กไม่เห็นเคยคันสักที เลิกเลยจ้าได้แค่2-3 ปี อาการคันคันนะ โอ้ ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันที่หู
ก็ยังอยากกินไก่เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมี น้ำพุเจฮะ5แผ่นร้อยนะครับ5แผ่นร้อยเลยนะฮะแผ่นละ20 บาทเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะครับสงวนสิทธิ์ตรงนี้เท่านั้น